ขอบคุณเทวดา
ได้ก่อแสงเนี่ย
มึงมันจำเป็นละ
มึงหน้ามันคุมมุมนะอีควาย
เทวดาบนเหลืองแล้ว อุ้ยกระเทยอะจะมาทายขี้กับแล้วขาตั้งกล้องมาอีกแล้วฟ้อนไงฟ้อนหลวงเวอร์ฟ้อนเทวดาโอ้ยอีหัวกูสูงอีนี่
กูเหมือนกันยะมันก็ยะเป็นหัวยอดยะ
เป็น
เป็นอะไรอย่าง
เป็นเทวเทวดาเหรอ
วันนี้วาระดีถี่ดี เป็นคลิปพิเศษสำหรับแฟนๆ
ส่งท้ายปีเริ่มต้นปีใหม่เทวดาลงโทษเลยค่ะลืมขาตั้งกล้อง
เปิ้ลโพไทย
ผู้ก่อคลิปเนี่ยได้มาจากอย่าง
จากอย่าง
การวางบนเก้าไม้นะคะอันเนี้ย
อันนี้วางเก้าไม้
เก้าไม้นะคะ
วางบนแง่ง
แล้วคือชุด
แล้วเทวดาอย่ามาใส่แว่นคืออย่างตลก
มันบาหันหนูเทวดาแบบ เป็นเทาอ่ะต้องบอกกันว่าชุดวันเนี้ยเยอะมากได้มาจากคุณก้องนะคะ
ใครแค่แต่งตัวงามติดต่อถามไปเลย
ทุกชุด
ก้องละกรเจอกัน
ตีฟอน
ฟ้อนเทวดาเนี่ยเขาต้องฟ้อนให้ นิ่งเทแล้วก็แยกตัวเก่าให้เป็นทิพย์เป็นเทพเทพ
อย่ามาด่ากับมาได้นะคะ
เออเขาบักเคยด่ากันเขาแนะนำกันหนู
มึงแนะนำกูกะถ้ามึงมึงแนะนำกูจะอั้นเลยกะอีกก้อง
บักเคยด่า แนะนำด้วยความหวังดี
มึงโคตรกูกับมึงจังกูกะ สาธุ
พระครูเป็นเทพเป็นเออเป็นเทพเป็นไทยมาละ
อ่ะมา
อ่ะ
มากูเข่งขึ้นมาได้เลยเหรอ
จับ อยู่ดึงๆจะไปสวายเทวดาเป็นเทพจะไปสวาย
อืมมา
อย่ามายืนหน้าวัดอย่าหนู
อืมอ่ะมา
โอ้ เฮงอย่ามาดึงใส่หรอ
<laughs>
เพราะ
โอ้เพลงดับใส่
เฮงอย่ามาดึงใส่หรอ อันนี้นิ่งนิ่งนิ่งเป็นเทพ อันนี้เทพแห่งความสว่างอันนี้ความมืดมน
ปะตันอย่างดาก็อีง่าว
คือ ท่านไม่ฉลาดต้องมาอี วันทาสามทิศ
อืม
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธไปแล้ว ต่อไปพระธรรม
อ่า
เออต่อไปก็เป็นพระสงฆ์ โอ้โหแสงลงแบบ
แสงไม่ลงกูเลย
เทพเทวาแหลลงเขาเขาหู้ว่าใครเป็นคนดีเป็นคนบดี
แสง เออแสงเราจะอีกก็จะเป็นฝ้า
เออปุ๊บ
อีกก็ได้เป็นฝ้า
มา คือกูเป็นเทพไง
เนี่ยเป็นฝ้าแล้วมึง
เออ ชมสีหน้าไปเสียงชึบ อ่าปึ๊บ
อีกก็ไม่มีนะคะเมื่อกี้มึงไม่ใช่สองกูท่านี้นะคะ
ย่ำ หนึ่ง
อินย่นซดว่ะ
เป็นลูกศิษย์นี่ต้องฉลาด
สาม
ห้าสิบโอ้สิบเอ็ด สิบสอง
อีกก็เป็นเป็นฝ้า
อ่า แล้วมาเบียดแขนอย่างนี้หนูไปไปหัวเอียงซ้ายกะ เออ
เออ
ไป
อุ้ยอุ้ยแสงลงกูแล้วค่ะ
อ่า นี่เริ่มมีปัญญาขึ้นมาเห็นสัจธรรมกลับ หันหน้าตรง
อุ้ยกล้องที่แม่ โอ้
ต้องห้องเทพ เทพกล้อง
เออเทปกล้องอ่ะ
เทพโอ อ่ะ สวนหน่อยสิ สวน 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 <laughs> ข้างหนึ่ง หันหน้าออกสิคะหนูจะหันหลังทำไม หันหน้าออกสิ หันหน้าออก ฮัลโหล หันหน้าออก เออมือ
ออกจะไหนอ่ะ
เนี่ยแบนมือทำไมหนึ่งไปไป
เอออ่ะ
ไป โอ้เพลงจบสกู ไป อ่ะ เอาเนี่ยโวนละมันวนละ
เอ้ยมัน มันซ้ำแล้วนั่น
เอาใหม่เจ็ด
แปด
แปด
ไปสิ
เดี๋ยวก่อนนะ วนคืนก่อน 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 ทางด้านนี้เออ
แค่ไหนอ่ะ
ทางทางด้านหนึ่ง ขึ้นมา หันหน้าคืนแหละ หันหน้าคืนแหละ เออ
อีกล้อง
ไปปุ๊บ
อีกล้องเต้นไปเลยแล้วน่ะ
บอกไปเลยหนูเอาไหว้เทพกล้อง
แล้วกูจะได้ต่อ
เทพกล้อง
เออเทปกล้อง
มือไหว้ไหว้กูสิ เออไหว้ไป เออ เราวันนี้เรามาโปรดสัตว์นะ แบบโปรดสัตว์ให้ข้างหลังนี่ ชีไปอู้ห่ำไม่ห่ำไปเถอะ เออ เป็นนางฟ้าเป็นฟ้อนจะได้
ไม่หูจะได้อีนี่
กระฟ้อนกะ
อ่ะ
นางฟ้าปากไม่ดีเลยอ่ะคลิปนี้นางฟ้าทำไมพูดรุนแรงกับเทพกล้องอย่างนี้
กูเกรง กูเกรงมากเลยอะคลิปนี้
โอ้ก็ฟ้อนไปแหละ อ่ะซอยซอยแฮม ไปแฮม เออ แฮมไปแฮม ซอยคืน คือลายวง เนี่ยโออ่ะมาตึ้งเป็นเทพเป็นไทย พอจะได้มาตึ้งเป็นจะกิมจะกาฟ้อน
ห้า
จิงหีดฟ้อนใครหันก็แง่งมือตะกะแตนจิงหีดอ่ะ มังหลังอะหลังงามาตึ้งเป็นเทพเป็นไทย
เทวดาจะคบหัวมึง
บอกขอพ่อเฮาเป็นเทพอยู่แล้ว อวยพรหน่อยสิขออวยพรฮือ
ปีใหม่นี้ขอให้แฟนๆ สี่แสนมิติและรายการเหนือกว่ามีความโอเดก่อนเครื่องบินน่ะเห็นตอนเทวดาเพิ่นบิน
อ่าบอกว่าว่าเดี๋ยวก่อน อ่า
ปีใหม่นี้สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอให้แฟนๆ
ปีใหม่นี้
สี่แสนมิติและรายการเหนือกว่า
อ่า
มีความสุขความเจริญ
ขอให้แฟนๆ
เป็นแม่เลี้ยงเอียงคำกูคนเจ้า
เออ หิมาก้าขึ้น
อืม
กึดอะอย่างบ่ออกก็ขอให้พอคีบเฮาจะได้มีความสุข
แล้วซ้ำกึดอย่างบ่ออกพอพอคนเงา
แล้วซ้ำกึดอย่างบ่ออกเพราะว่าคน
พอพอคนเงา
คนไปเลยอู้กัน
คนเงาอู้กันฟ้อนกัน
แต่ในความไปเลยของเฮาเฮาก็คือความฮู้ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมอยู่
กะ
อืมฮือกะ
มึงว่าฮือกะ
ฮือกะได้ก่อความฮู้ได้ก่อเออได้
ได้กะ
ไม่มากก็น้อย แต่น้อย
น้อย
อืม น้อยแน่นอนเจ้า
ไป อ่าก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะเจ้าเป็นแม่เลี้ยงเอียงคำรวยสุขว่าสมบูรณ์แข็งแรง
แม่นแล้ว แล้วปีหน้านี่เดี๋ยวเราจะมี ฟ้อนอะไรอย่างงามๆมาฮื้อพอ
มดแต่ก็อีก
ก็มาพอมากอยแหม
มดแต่กาฟ้อนอ่ะ
หมดแล้ว
หมดก็รีรันใหม่เพราะว่านี่ไปซ้อมมาแล้วเขาไม่ได้โกะกะแบบนี้แล้ว
ฉันไม่เชื่อ
ก็ก่อยดู โอเคสวัสดีเจ้าสวัสดีปีใหม่เจ้า
สวัสดีปีใหม่เจ้า